สวัสดีค่ะ จากช่อง Ribbon by Bua นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำเหรียญโปรยทานนะคะ ลายเบสิกแบบง่ายนะคะ แบบนี้เลย เป็นดอกไม้นะคะ แบบสวยๆนะคะ ขั้นตอนการทำก็ไม่ยากนะคะ เพื่อนๆสามารถทำตัวเปล่านะคะ ไว้ใส่เหรียญทีหลังได้นะคะ เราจะทำไว้ลักษณะนี้ค่ะ อุปกรณ์ของเรานะคะ ก็จะมีกรรไกรนะคะ มีแหนบ มีเหรียญ แล้วก็มีลูกปัดสีทองค่ะ แล้วก็ให้เพื่อนๆเสียบปืนกาวไว้ให้ร้อนด้วยนะคะ ริบบิ้นที่ใช้ทำนะคะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบนะคะ ตัวนี้เราจะใช้เป็นริบบิ้นตาระฆังเบอร์สองนะคะ แบบนี้นะคะ เราจะตัดริบบิ้นมาลักษณะนี้เลย ริบบิ้นเส้นสีชมพูนะคะ เส้นยาวนะคะ เราจะตัดริบบิ้นมาสี่เส้นค่ะ ตัดความยาวอยู่ที่ สามสิบเซนติเมตรนะคะ แล้วให้เพื่อนๆนะคะ ตัดปลายแหลมทั้งสองด้านค่ะ จากนั้นนะคะ พับริบบิ้นลงมา สิบเซนติเมตรค่ะ รีดรอยพับให้เป็นรอยนะคะ ตรงนี้ แบบนี้นะคะ เราจะได้ลักษณะนี้ ส่วนริบบิ้นเส้นสีขาวนะคะ เราจะตัดริบบิ้นมาสี่เส้นค่ะ ตัดความยาวอยู่ที่ สิบเจ็ดเซนติเมตรนะคะ แบบนี้ตัดปลายแหลมหนึ่งด้านค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ เราก็จะเอาริบบิ้นนะคะ ด้านที่สั้นไว้ด้านล่างค่ะ เอาริบบิ้นด้านที่ยาวไว้ด้านบนนะคะ ริบบิ้นเส้นที่หนึ่งค่ะ เส้นที่สองคล้องเส้นที่หนึ่งค่ะ เส้นที่สามคล้อง เส้นที่สองนะคะ เส้นที่สี่นำริบบิ้นสอดเข้าห่วงที่หนึ่งค่ะ ตรงนี้นะคะ ดึงออกมานะคะ แบบนี้ ล้วงเอาริบบิ้นเส้นที่สามเข้าไปในห่วงนะคะ แบบนี้นะคะ เพื่อนๆที่ต้องการจะใส่เหรียญทีหลังนะคะ ก็นำเหรียญมาวางในขั้นตอนนี้ได้เลยนะคะ หรือจะทำไว้ใส่เหรียญทีหลังก็ได้นะคะ เราได้แบบนี้นะคะ เราก็จะพับริบบิ้นเส้นยาวด้านล่างขึ้นมาค่ะ เส้นยาวด้านซ้ายพับลงมานะคะ เส้นยาวด้านบนพับลงมาด้านล่างค่ะ เส้นยาวด้านขวามือนะคะ แบบนี้สอดเข้าช่องตรงนี้ค่ะ จากนั้นเพื่อนๆก็ดึงให้กระชับนะคะ พอเราดึงกระชับแล้วเราจะได้ลักษณะนี้ค่ะ ให้เพื่อนๆสอดเก็บริบบิ้นเส้นสั้นทั้งสี่เส้นค่ะ เส้นสั้นด้านล่างก็สอดขึ้นมาแบบนี้ เส้นสั้นด้านซ้ายมือนะคะ สอดตรงนี้ค่ะ เส้นสั้นด้านบน สอดลงมาด้านล่างค่ะ เส้นสั้นด้านขวามือนะคะ สอดตรงนี้เลย รีดมุมให้เป็นรอยนะคะ ตรงนี้ เราจะได้ลักษณะนี้เลยค่ะ พลิกกลับด้านมาค่ะ พลิกกลับด้านมา แล้วก็จะทำเส้นด้านบนนะคะ ตรงนี้ เส้นด้านบนเส้นยาวนะคะ พับริบบิ้นลงมาค่ะ แบบนี้ สอดนะคะ ตรงนี้เลย ดึงหลวมไว้ก่อนนะคะ เส้นที่สองนะคะ พับริบบิ้นลงมาค่ะ สอดนะคะ ตรงนี้เลย เส้นที่สามนะคะ พับริบบิ้นลงมาค่ะ สอดตรงนี้นะคะ เส้นที่สี่นะคะ ตรงนี้ พับริบบิ้นลงมาค่ะ สอดตรงนี้เลย จากนั้นให้เพื่อนๆดึงนะคะ ดึงให้กระชับให้ได้ลักษณะนี้ค่ะ ดึงทั้งสี่เส้นเลย ค่อยๆดึงนะคะ ไม่ดึงแรงนะคะ แบบนี้ เราจะได้ลักษณะนี้เลยนะคะ แบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะมาทำนะคะ กลีบด้านในนะคะ ตรงนี้เลย เกสรกลีบด้านในนะคะ ตรงนี้ แล้วก็จะทำเส้นด้านซ้ายมือนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ จับแบบนี้ พับริบบิ้นเส้นด้านบนลงมาค่ะ ทำเส้นนี้นะคะ พับริบบิ้นขึ้นไปด้านบนนะคะ แบบนี้ พับปลายริบบิ้นลงมาลักษณะนี้ค่ะ แล้วก็บิดปลายริบบิ้นหนึ่งครั้งนะคะ แบบนี้ เราจะได้ลักษณะนี้เลย สอดตรงนี้ค่ะ จากนั้นเพื่อนๆก็ดึงนะคะ ให้กระชับนะคะ แบบนี้ เราจะได้ลักษณะนี้ค่ะ เส้นที่สองนะคะ เส้นนี้พับริบบิ้นเส้นด้านบนลงมาค่ะ ทำเส้นด้านซ้ายมือตรงนี้ค่ะ พับริบบิ้นขึ้นไปด้านบนนะคะ แบบนี้พับริบบิ้นลงมาค่ะ บิดริบบิ้นหนึ่งครั้งค่ะ สอดตรงนี้ แล้วก็ดึงนะคะ ตรงนี้ค่ะ ใช้นิ้วโป้งเรากดตรงนี้เบาๆก็ได้นะคะ แบบนี้แล้วก็ดึงตรงนี้นะคะ ให้ปลายแหลมนะคะ แบบนี้ เดี๋ยวเรามาจัดกลีบทีหลังนะคะ เส้นที่สามนะคะ พับริบบิ้นเส้นด้านบนลงมาค่ะ ทำเส้นนี้นะคะ พับริบบิ้นขึ้นไปด้านบนนะคะ แบบนี้ พับปลายริบบิ้นลงมาค่ะ บิดปลายริบบิ้นหนึ่งครั้งค่ะ สอดตรงนี้นะคะ เพื่อนๆก็จับให้ถนัดนะคะ ดึงตรงนี้ จับตรงนี้นะคะ แบบนี้ เส้นที่สี่นะคะ เส้นนี้ พับริบบิ้นขึ้นไปด้านบนค่ะ พับริบบิ้นลงมานะคะ แบบนี้ บิดหนึ่งครั้งค่ะ สอดตรงนี้ค่ะ จากนั้นเพื่อนๆก็จัดกลีบให้เท่าๆกันนะคะ เราจะได้ประมาณนี้เลย แบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ นำริบบิ้นเส้นสั้นมาสอดนะคะ แล้วก็จะสอดระหว่างกลีบตรงนี้นะคะ ตรงนี้เลย ตรงนี้นะคะ สอดเข้าไปตรงนี้ ถ้าสอดยากนะคะ เพื่อนๆใช้แหนบช่วยดันนะคะ ปลายของริบบิ้นจะชนกับมุมตรงนี้นะคะ ชนกับมุมตรงนี้พอดีค่ะ สอดให้ครบทั้งสี่เส้นเลยนะคะ แบบนี้ค่ะ ริบบิ้นตาระฆังค่อนข้างที่จะสอดง่ายนะคะ เนื้อของริบบิ้นจะเด้งลื่นนะคะ ตรงนี้ แบบนี้ค่ะ เราจะได้แบบนี้ แล้วก็จะมาทำกลีบกันเลยนะคะ แล้วก็จะทำเส้นด้านซ้ายมือค่ะ เส้นนี้ เพื่อนๆก็พับริบบิ้นมาทางขวามือเลยนะคะ แบบนี้ เราจะอ้อมกลีบแหลมตรงนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ พับมาแบบนี้จะฝืนริบบิ้นนิดนึงนะคะ แบบนี้เลย ให้ได้ลักษณะนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ แบบนี้ ใช้นิ้วชี้เราประคองนะคะ แล้วก็บิดปลายริบบิ้นนะคะ ให้ได้ลักษณะนี้ค่ะ ใช้นิ้วชี้เราดันไว้ลักษณะนี้ ช่องที่จะสอดนะคะ อยู่ตรงนี้เลย ตรงนี้ ใต้กลีบที่สองนะคะ ใต้กลีบแหลมตรงนี้ค่ะ ข้าม ข้ามกลีบนี้นะคะ มาสอดตรงนี้ค่ะ ตรงนี้เลย แบบนี้นะคะ ตรงนี้เราจะปล่อยก่อนก็ได้นะคะ เราจะได้ลักษณะนี้ เพื่อนๆก็สอดนะคะ แบบนี้เลย ถ้าสอดยากนะคะ ใช้แหนบช่วยดันนะคะ ปลายริบบิ้นโผล่ตรงนี้ แล้วก็ดึงหลวมไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ดันกลีบนะคะ แบบนี้เลย จับเขาอ้อมมาตรงนี้นะคะ พับลงไปนะคะ แบบนี้นิ้วชี้เราดันไว้นะคะ แล้วก็ดึงนะคะ ดึงกลีบค่ะ ค่อยๆดึงนะคะ ตรงนี้ ตรงนี้นะคะ ดึง ดึงเบาๆนะคะ ไม่ดึงแรงนะคะ จะได้กลีบลักษณะนี้ค่ะ กลีบที่สองนะคะ เพื่อนๆก็พับเส้นที่ยังไม่ทำก่อนนะคะ ทำเส้นนี้ค่ะ อ้อมมาตรงนี้ค่ะ หรือเพื่อนๆจะพับแบบนี้เลยก็ได้นะคะ แบบนี้เลยก็ได้ เพื่อนๆก็อ้อมมาแบบนี้ค่ะ ลักษณะนี้นิ้วชี้ดันนะคะ แบบนี้ค่ะ จับให้ถนัดค่ะ พับปลายริบบิ้นลงมานะคะ สอดตรงนี้ ข้ามมุมนี้มาสอดตรงนี้ค่ะ แล้วก็ ใช้แหนบนะคะ ช่วยดันนะคะ แบบนี้ ค่อยๆดึงกลีบนะคะ แบบนี้ค่ะ เราก็จะฝืนริบบิ้นนิดนึงนะคะ เส้นต่อไปเส้นที่สามนะคะ อ้อมมานะคะ แบบนี้ แบบนี้เลยนะคะ พับมาแบบนี้ แล้วก็พับปลายริบบิ้นนะคะ แบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ เขาจะเด้งขึ้นมาแบบนี้ก็ไม่เป็นไรนะคะ แบบนี้เลย แล้วก็สอดนะคะ มุมนี้ ปลายริบบิ้นโผล่ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ดึงหลวมไว้นะคะ แล้วก็มาดันกลีบตรงนี้ค่ะ แบบนี้ ลักษณะนี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆดึงค่ะ ใช้นิ้วเราดันนะคะ ประคองไว้นะคะ แบบนี้ ก็จะฝืนริบบิ้นนิดนึงนะคะ แบบนี้ค่ะ เส้นต่อไปนะคะ แล้วก็จะพับแบบนี้เลยก็ได้นะคะ แล้วก็จะอ้อมมาแบบนี้นะคะ แบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วแต่เพื่อนๆถนัดนะคะ แล้วก็ ดันไว้นะคะ แบบนี้พับริบบิ้นลงมาค่ะ แล้วสอดใต้กลีบตรงนี้เลย ใต้กลีบที่หนึ่งตรงนี้นะคะ ตรงนี้ค่ะ ก็ค่อยๆดึงกลีบนะคะ แบบนี้ จากนั้นให้เพื่อนๆจัดกลีบเขาให้เท่าๆกันนะคะ กลีบตรงนี้นะคะ แล้วแต่เพื่อนๆชอบนะคะ ถ้าตรงนี้เด้งนะคะ เราก็ดันเข้าไปนะคะ เพื่อนๆก็ดึงนะคะ จัดกลีบให้เท่าๆกันนะคะ ตรงนี้แล้วแต่เพื่อนๆชอบนะคะ ดึงกลีบนะคะ แน่นหลวมนะคะ แบบนี้เลย เพื่อนๆที่ใส่เหรียญไปแล้วก็ให้ตัดตกแต่งตามชอบนะคะ เพื่อนๆที่จะใส่เหรียญทีหลังก็พลิกกลับด้านมา เราจะสอดริบบิ้นเส้นสีขาวกับสีชมพูตรงนี้ค่ะ สอดทั้งสี่เส้นเลยนะคะ แบบนี้ อันนี้สำหรับเพื่อนๆที่จะทำไว้ใส่เหรียญทีหลังนะคะ สอดแบบนี้ค่ะ เพื่อนๆจะไม่สอดก็ได้นะคะ จะนำเหรียญมาวางแล้วสานลายขัดเลยก็ได้นะคะ อันนี้เราจะเหลือริบบิ้นไว้แค่สี่เส้นนะคะ แบบนี้ พอเราได้แบบนี้ก็ให้เพื่อนๆตัดเส้นสั้นที่เราสอดไปเมื่อกี้นะคะ ตัดออกทั้งสองเส้นค่ะ เราจะเหลือริบบิ้นไว้แค่สี่เส้นนะคะ ความยาวของริบบิ้นนะคะ เพื่อนๆก็สามารถลดลงมาได้นะคะ ถ้าริบบิ้นเหลือเยอะนะคะ แบบนี้นะคะ เราจะได้แบบนี้ เพื่อนๆที่จะใส่เหรียญทีหลังก็นำเหรียญมาวางนะคะ แบบนี้ค่ะ สานลายขัดนะคะ แบบนี้เลย หรือเพื่อนจะใช้กาวสองหน้าแบบบางติดที่เหรียญก็ได้นะคะ แบบนี้ ดึงให้กระชับนะคะ แล้วก็ใช้เทปใสนะคะ ติดนะคะ ตรงนี้ กันริบบิ้นเลื่อนหลุดนะคะ แล้วก็เหรียญเราก็จะได้ไม่หลุดนะคะ ส่วนตรงกลางนะคะ ตรงนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะตกแต่งนะคะ ยิงกาวร้อนนะคะ แล้วก็ ติดลูกปัดนะคะ ตรงนี้เลย แบบนี้นะคะ แบบง่ายๆสวยๆนะคะ ขั้นตอนการทำก็ไม่ยากด้วยนะคะ ลองไปทำตามดูนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็ กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ